ท่านผู้ชมฮะ สมุทรสงครามผมแจ้งท่านผู้ชมที่ศาลเจ้าไท้เพ่งอ๊วงกง หรือศาลพระเจ้าตากสินที่บางคนทีสมุทรสงคราม วงจรปิดจับภาพชายคนนี้เป็นวัยรุ่นอายุสักยี่สิบห้าปี เข้ามาเดี๋ยวท่านผู้ชมผมขออนุญาตนะ ภาพวงจรปิดจะเห็นว่าหยิบหยิบเงินจากกระเป๋าสะพายตัวเองใส่ตู้บริจาคก่อน
ค่ะ
แล้วก็เดินไปหยิบหมวกพระเจ้าตากสินซึ่งอยู่ในศาลเจ้าใส่หัวตัวเองนะ แล้วเดินไปหยิบดาบเหล็กที่พระเจ้าตากสินใช้เป็นอาวุธในการเข้าปราบปราม ในอดีตกรณีวีรกรรมค่ายบางกุ้ง แล้วเอามาใช้แบบนี้ก่อนจะเดินออกไปอย่างใจเย็นกลางวันแสกๆแล้วไปขโมยมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือซาเล้งเวรเปรโรงพยาบาลอัมพวาหลบหนี เจ้าหน้าที่ศาลเจ้ามาเล่าให้นักข่าวฟัง คนก่อเหตุเข้ามาถอดรองเท้าก่อนนะ
อืม
ที่หน้าศาลคือถอดรองเท้านะเดี๋ยวจะเป็นการลบหลู่
ค่ะ
แต่ไปทุบศีรษะศิษย์เจ้าแม่กวนอิม สามถึงสี่ ครั้ง
ค่ะ
แล้วไปหยิบแจกันคว่ำเหมือนไปทำพิธีอะไร แล้วไปหยิบเทียนกระแทกพื้น
อืม
ก่อนจะเดินเข้าไปในศาล แล้วเอาเงินหยอดตู้ทำบุญ แวะไปทักทาย รูปปั้นสิบแปดอรหันต์ แล้วเดินไปหยิบพระมาลาหรือหมวกแล้วดาบ ออกมาแกว่งไปแกว่งมาอยู่หน้าประตู คนที่ศาลเจ้าเห็นก็กลัวเห็นแกว่งดาบอยู่ จะไปเรียกก็ไม่กล้าเดี๋ยวจะถูกทำร้าย ปล่อยให้ขี่ซาเล้งหลบหนีไป ท่านผู้ชม ถูกต้อง คงไม่ปกติแต่ปรากฏการณ์นี้มากขึ้นมากขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
อืม ตำรวจสภ.อัมพวาไปจับกุมเขาได้นะคะขณะขับขี่รถซาเล้งที่ขโมยไปนี่แหละอยู่ในพื้นที่อำเภออัมพวาพร้อมกับดาบและหมวกพระเจ้าตากสินทราบชื่อก็คือนายฐานวุฒิอายุ
ชื่อ
ยี่สิบเจ็ด เอาตัวมาดำเนินคดีนะคะแบบนี้โดนข้อหาลักทรัพย์
และเขาบอกว่ายังไง
ก่อเหตุจริงแต่ทำ